สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสทอมือ 87 ทอมือ 87 คุณลูกค้าขาสีดำลายกงเก้าสีดำลายกงเก้ามีความสวยงามคลาสสิกมากๆคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายหมักโคนทอมือมัดหมี่ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาเนื้อผ้านุ่มพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบนะคะความพรีเมียมรับนะคะเป็นผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนผ้าไทยผ้าทอผ้ามัดหมี่ลายกงเก้าสวยไหมอันนี้พื้นสีนะคะทางเส้นยืนเราเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะอันนี้เราก็ใช้ฝ้ายนะคะฝ้ายทอนะคะที่เป็นสีดำนะคะสวยมากๆเลยค่ะนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะผืนนี้รหัสทอมือ 87 เรามีโปรโมชั่น1เลยคุณลูกค้าขาเย็บตรงฟรีจัดส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะคะคุณลูกค้ารับโปรโมชั่นไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมกดติดตามกด Subscribe เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าขาสิทธิพิเศษเพิ่มเติมวันนี้ค่ะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มไม่พอนุ่มมีผ้าพันคอขาวม้านุ่มมีผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนแถมไปให้ฟรีอีก1ชิ้นด้วยคุณลูกค้าขาถ้าอยากเลือกนะคะผ้าพันคอขาวม้าเราก็มีให้เลือกนะสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาเดี๋ยวส่งสีให้เลือกคุณลูกค้าคะนอกจากจะได้เลือกผ้าสวยๆแล้ววันนี้คุณลูกค้ายังจะได้รับนะคะเลือกผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนเนื้อนุ่มๆพรีเมียมสุดๆแบบนี้แถมให้ฟรีอีก1ชิ้นด้วยค่ะคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจคุณลูกค้าขาเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนมัดหมี่ลายกงเก้าผืนนี้สีดำค่ะผืนนี้สีดำสวยๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 ค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าให้นุ่มตัดให้ด้วยให้นุ่มตัดให้ด้วยนะคะยินดีค่ะคุณลูกค้าขา1,490 บาทถ้าให้ทางร้านของเราตัดให้นะคะคุณลูกค้าขาตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงได้เลยคุณลูกค้าขาแต่ถ้าเย็บตรงเฉยๆเนาะเย็บตรงเฉยๆก็คือแบบว่าเย็บตรงแล้วก็สามารถนำไปใส่ได้เลยเหมือนผ้าถุงทั่วไปที่เคยใส่นะคะเหมือนเห็นคุณย่าคุณยายที่เขาใส่ประจำอยู่แล้วอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาเรียกว่าเย็บตรงนะคะถ้าคุณลูกค้าซื้อเป็นของขวัญของฝากคุณลูกค้าสามารถให้ทางร้านของเราเย็บให้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาเผื่อซื้อเป็นของขวัญของฝากเนาะให้คุณย่าให้คุณยายนะคะให้คุณป้าให้คุณน้าให้คุณอาแบบเนี้ยคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งได้เลยนะเดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวนุ่มทำให้นะคะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่จะซื้อเป็นของฝากแจ้งด้วยนะเดี๋ยวทางร้านมีบริการเพิ่มเติมคุณลูกค้าขาบริการเย็บตรงฟรีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะคะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยผืนนี้นะคะคุณลูกค้าขารหัสทอมือ 87 รหัสทอมือ 87 สีดำคุณลูกค้าขาสีดำลายกงเก้าสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มค่ะ กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้ รหัสทอมือ 88 คือนะคะ คุณลูกค้าขารหัสทอมือ 88 คืออะไรคะผ้าไทยผ้าทอมัดหมี่นะคะ ลายนาคนะคะ คุณลูกค้าขาลายนาคคู่สวยงามมากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยวันนี้จัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษ 990 บาทค่ะ 990 บาท คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษเพิ่มเติม บริการเย็บตรงฟรีจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม คุณลูกค้าขาเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ วันนี้ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อผ้ารุ่นนี้คุณลูกค้าจะได้รับผ้าพันคอของมาผ้าฝ้ายหมักโคนนุ่มๆผิวๆแบบนี้ แถมไปให้ใช้ฟรี 1 ชิ้นด้วยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบความพรีเมียม อยากได้ผ้าไทยผ้าทอที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือนะผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ทอมือ2ตะกอนะคะผืนนี้สีชมพูบานเย็นค่ะผืนนี้สีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าขาลายหน้าคู่สวยงามมากๆเปิดให้ดูเต็มๆผืนแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอค่ะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอสวยงามพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจผืนนี้สีชมพูบานเย็นค่ะผืนนี้สีชมพูบานเย็นสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะมัดหมี่ทอมือ2ตะกอสวยๆนุ่มๆแบบนี้เลยถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าฝ้ายทอมือคุณลูกค้าคะผ้ามัดหมี่นะคะผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบความพรีเมียมนะคะมองหาผ้าไทยพรีเมียมอยู่นะงานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้สามารถนำไปใส่ได้นะคะเพียงแค่เย็บตรงแล้วใส่ได้เลยคุณลูกค้าคะใส่แบบว่าใส่แบบคลาสสิกเนาะใส่แบบสบายๆใช่ไหมเคยที่แบบเคยใส่ที่เป็นแบบเย็บตรงแล้วก็ป้ายมาแล้วก็แบบว่าใส่แบบว่าเป็นผ้าถุงปกติอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถใส่ได้เลยนะ ใส่ร่วมกับเข็มขัดกับสายรัดซิ่นอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยที่ใส่แบบเนี้ยถ้าสมมติเย็บตรงมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมถ้าเย็บตรงมันก็จะเป็นถุงๆแบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าก็นำมาป้ายใส่แบบนี้แบบว่าใส่แบบเหมือนเราใส่ผ้าถุงที่ใส่อยู่บ้านอะ <laughs> แบบนี้ค่ะคุณลูกค้าคะแต่ผืนนี้มีความพิเศษคือนะคะคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือนะคะลายหน้าคู่ผืนนี้สีชมพูบานเย็นจะซื้อเป็นของขวัญของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่คุณลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปผ้ารุ่นนี้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้ามัดหมี่ทอมือแท้เลยคุณลูกค้าคะใช้ดีใช้ง่ายใช้สบายนะคะแล้วเนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมมากๆด้วยนะคะผืนนี้นะคะรหัสนะคะทอมือ88จากผืนนี้รหัสทอมือ88นะคะติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือคุณลูกค้าขารุ่นนี้ค่ะ ทอมือรหัส 89 นะคะ สีฟ้าน้ำทะเลสวยๆนะคะ มัดหมี่ลายหมากจับ มัดหมี่ลายดวงดาวสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาราคาผืนละ 990 บาท ราคาผืนละ 990 บาทนะคะ มีบริการเสริมเพิ่มเติมนะคะ เย็บตรงฟรีคุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีทั่วไทยกดติดตามกด Subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายหมากจับมัดหมี่ลายดวงดาวนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้น เรามีมากมายหลากหลายเฉดสี แล้วก็มีมัดหมี่ที่มีความสวยงามเยอะเลยคุณลูกค้าขาสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านขออนุญาตส่งรูปเพิ่มเติมนะคะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ช็อปนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line นะคะ คุณลูกค้าขายินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลย สีฟ้าน้ำทะเลสวยๆ สีฟ้าน้ำทะเลสวยๆ สีฟ้าเข้มๆผืนนี้คุณลูกค้าขาคุณสมบัติผ้าไทยผืนนี้คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอค่ะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอผืนนี้คุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอนะคะ มัดหมี่ลายดวงดาวนะคะ มัดหมี่ลายหมากจับสวยงามพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณสมบัติหลักนะคะของงานผ้าไทยรุ่นนี้คุณลูกค้าคะเส้นยืนจะเป็นสีดำทางทอจะเป็นสีฟ้าเข้มคุณลูกค้าคะทางทอจะเป็นสีฟ้าเข้มนะคุณลูกค้าคะทำให้ผ้านะคะ มีความนะคะมีความงาม มีความเงานะคะ คุณลูกค้าขาและที่สำคัญมากไปกว่านั้นซักเครื่องได้สีไม่ตกค่ะ เราสามารถเย็บตรงแล้วใส่ได้เลยคุณลูกค้าคะเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านไม่ชอบนำไปตัดเป็นผ้าถุงไม่ชอบนำไปตัดเป็นกระโปรง ไม่ชอบนำไปตัดเพิ่มเติมเนาะคุณลูกค้าขาเราสามารถเย็บตรงแล้วเลือกใส่ได้เลย เพราะว่าเนื้อผ้ามีความนุ่ม เนื้อผ้ามีความนุ่มแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยนะคะซักเครื่องได้สีไม่ตกค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าก็สามารถนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะ วันนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษ มอบให้กับพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยคุณลูกค้าคะนุ่มมีผ้าพันคอขาวม้าค่ะนุ่มมีผ้าพันคอขาวม้านะคะ แถมไปให้ใช้ฟรี1ผืนด้วยคุณลูกค้าขาราคาผืนละ100 บาทนะราคาผืนละ100 บาทคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มแถมไปให้ใช้ฟรี1ผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าขาผืนนี้เลยสวยงามมากๆผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆราคาผืนละ100 บาทเดี๋ยวแถมไปให้ใช้ฟรี1ชิ้นด้วยคุณลูกค้าคะเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะผืนนี้รหัสทอมือ89สีฟ้าน้ำทะเลจ้า